พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Palworld อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพามาปราบบอส Moonlord ระดับ master นะครับก็คือยากสุดแหละครับ ผมคิดว่าน่าจะยากที่สุดในบอสบรรดาที่มีให้สู้ในตอนนี้เลยครับ สำหรับ monster ที่ใช้นะครับ เอาเป็นตัวที่เราเคยปั้นมาก่อนอันนี้ตัวไหนก็ได้ครับ ที่เอาไว้สู้กับบอสนะครับ แต่แนะนำว่า skill ควรจะเป็นแบบล็อกเป้าครับ อย่างเช่นท่า Nightmare Bloom Dark Wisp Dark Laser Flame Funnel Lightning Strike Lightning Streak Air Blade Diamond Rain อะไรพวกนี้ครับ คือจะเป็น skill ที่ล็อกเป้าที่เป้าหมายนะครับ ส่วน Holy Burst เนี่ยเขาจะเล็งที่พื้นใช่ไหมครับไอ้อย่างเงี้ยไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเราจะตีบอสไม่ถึง ส่วนใครปั้นตัวละครไม่เป็นย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ผมสอนไว้ก่อนอันนี้แล้ว ส่วนต่อมาที่ต้องเตรียมก็คืออาหารนั่นเองนะครับ ผมก็จะให้กิน Memores Curry นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่วัตถุดิบก็ใช้เยอะนิดนึงนะ แต่บอกเลยว่าคุ้มค่าครับ ใครที่จะตีบอสเนี่ยแนะนำว่าต้องทำไว้ครับ สำหรับ monster ที่ผมจะนำไปด้วยจะมีแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือเกลคอตัวหนึ่งแล้วก็ที่เหลือจะเป็นกอฟฟินหมดเลยนะครับ เป็นไปได้ก็ทำขึ้น สี่ ดาวไปเลยนะฮะเพราะว่ากอฟฟินเนี่ยเวลาอยู่ในทีมจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครเราด้วยนะครับ และ passive ที่ติดมาจะคล้ายๆกันคือจะมี Stronghold Strategist แล้วก็ Vanguard สอง อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันให้กับตัวเราส่วนเกลคออันนี้ผมติด Runner ไปด้วยเพราะว่ามันจะได้โหนได้เร็วขึ้นกว่าปกตินั่นเองครับ ส่วนอาวุธที่ใช้จะมี สอง อย่างนะครับ ก็คือดาบ Terra Prisma ที่ drop มาจาก dungeon Terraria นั่นแหละ และ Multi Guided Missile Launcher ที่ drop มาจากบ่อน้ำมันเลเวล หกสิบ นั่นเองครับ และไม่จำเป็นต้องใช้ขั้นสีทองก็ได้นะครับ ใช้สีเขียวสีน้ำเงินก็ได้เอาเท่าที่มีนะครับผมและของที่เราต้องเตรียมไปเพิ่มเลยคือนี่ครับ อาหารที่ให้ตัวละครหลักเรากินจะได้มีความถึกมากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และอันนี้ครับเป็นยาที่จะทำให้เราค่อยๆเด้งเลือดขึ้นมาเรื่อยๆ คือการสู้กับบอสตัวเนี้ยเราไม่ควรตายครับ ถ้าเราตาย monster เราจะตายตามไปด้วยเพียบแน่นอน ส่วนต่อมาก็จะเป็น Paldium Fragment กับ Ingot นะครับ อันนี้ก็เอาไปประมาณเกือบเกือบร้อยนะครับ แล้วก็ซีเมนต์เอาไปสัก สามสี่ อันก็เพียงพอแล้วครับสำหรับศิลาที่ใช้ในการเรียกบอสก็จะต้องผ่านแบบ normal มาก่อนนั่นแหละ มันจะ drop ศิลาแบบยากมาให้เราเรียก ถ้าใครยังไม่มีก็ไปฟาร์มที่เกาะเทอราเรียได้เลยนะครับ ใน dungeon นั้นน่ะเราจะได้รับ item หน้าตาประมาณแบบนี้มาใช่ไหม แล้วก็พกมันติดตัวไว้แล้วก็ไปที่โต๊ะ craft อะครับ เราจะสามารถ craft ขึ้นมาได้ครับ และบอส normal เนี่ยผมจะบอกว่ามันง่ายมาก ๆ เลยครับ ผมใช้เวลาไม่ถึงนาทีกับ All Zerg ที่ผมปั้นมาใช้ในคลิปที่แล้วอ่ะ สิบห้า ตัวเท่านั้นเองครับ ไม่มีตัวไหนตายเลยครับ และจบได้ภายใน หนึ่ง นาทีเท่านั้นเองอ่ะ แถมระดับ normal เนี่ยยัง drop ผลไม้เพิ่ม status ให้กับพวก monster สาม อันเลยนะ เรียกได้ว่าคุ้มค่าสุด ๆ ครับ เมื่อเตรียมความพร้อมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เรียกบอสมาสู้เลยกันละกันนะครับ นี่นะครับ Celestial Sigil Master และเราก็จะไปสู้กันที่ Raid Arena นะครับ เมื่อเข้ามาใน arena แล้วครับ ก็ถอยมาเล็กน้อยครับ ไม่ต้องถอยห่างมากก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะทำการวางที่กำบังไว้ก่อนเลยนะครับ นี่นี่นี่วางแถวนี้แหละ เสร็จแล้วเราก็ทำการวาง Pal Box ขึ้นมานะครับเวลาเราจะจัดการ monster เราก็จะมายืนหลบหลังกำแพงตรงนี้นี่แหละเราจะได้เรียก monster หรือว่าหลบหลีกได้ง่ายขึ้นครับหลังจากนั้นก็ปล่อย monster ลงมาได้เลยนะครับส่วนตัวที่ผมจะปล่อยลงมาต่อสู้ก่อนเลยก็คือออเซิร์กนั่นเองนะครับผมและก่อนจะสู้กับบอสอย่าลืมเรียกดาบเทอราพิสมาแล้วก็กินยาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้กินให้ตัวเราเองก็พอนะครับผมไม่จำเป็นต้องกินให้ตัวอื่นเนาะ โอเคแล้วก็เรียกดาบเทอราพิสมานะฮะมาฟันไปเลยเก้าครั้งครับ ดาบจะอยู่ด้านหลังเราเก้าเล่มเนาะ โอเคน่าจะครบเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เตรียม missile launcher ได้เลยครับแล้วก็เรียกบอสนะจ๊ะมา ลุยกันเลย เราจะไม่อยู่ห่างจาก Pal Box อันนี้มากนักนะครับมาถึงก็เข้าไปให้อยู่ในระยะเดียวกันกับดาบของเราที่จะช่วยโจมตีนะครับแล้วก็ดูบนหัวมันนะครับมันจะมีการชาร์จพลังสองรอบค่อยยิงเลเซอร์นะครับเราต้องหลบให้ทันนะครับข้อสังเกตเลยคือมันจะมีกลมๆขึ้นบนหัวมันสองครั้งแล้วมันก็จะยิงเลยครับเราสามารถกลิ้งตอนที่เห็นลำแสงได้เลยนะครับไม่ได้มีอะไรพิสดารมากนะครับถ้าเราโชคดีเนี่ย monster ของเราจะพยายามเล็งไปที่ตรงลูกตาตรงกลางก่อนนะครับถ้าเป็นไปได้ก็จัดการตรงนั้นก่อนครับและเดี๋ยวเราจะเล่นง่ายขึ้นครับแต่เราไม่สามารถบังคับ monster ได้นะครับว่าจะให้โจมตีไปที่จุดใดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับส่วน monster ตายเรายังไม่ต้องรีบเปลี่ยนตัวก็ได้นะครับรอตายสักห้าตัวหกตัวค่อยไปเปลี่ยนทีเดียวครับเพราะว่าเราต้องระวังไอ้แสงเลเซอร์บนหัวของศัตรูครับโอเคผมคิดว่าน่าจะได้เวลาเปลี่ยนแล้วครับผมและผมก็คงเปลี่ยนได้ไม่นานเพราะว่าเลเซอร์ cooldown มันเร็วครับ ผมเปลี่ยนแค่แป๊บเดียวผมรอดูเลเซอร์เลยครับเมื่อเลเซอร์มันมาเสร็จปั๊บผมก็ทำเหมือนเดิมคือเอา monster ที่ตายไปเก็บและก็เอา monster ที่พร้อมสู้ออกมาแล้วก็ดูที่หัวมันใหม่เห็นไหมคือเวลาเราเปลี่ยน monster เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่อันตรายมากจริงๆครับเพราะนั้นก็อย่าพยายามเปลี่ยนบ่อยครับ และไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปเองหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าเราไปแอบหลังกำแพงอะ monster มันจะโดนโจมตีง่ายขึ้นครับก็คือเหมือนบอสจะไม่ค่อยเล็งเราแล้วประมาณนั้นนะครับโอเคอ่ะอันนี้ก็มี monster ตายไปอีกเพียบเลยใช่ไหมผมรอก่อน โอเค ไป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 เอา monster ไปเก็บโอ้โหดูดิตายกันเพียบเลยครับ โอเครอบนี้รอดูมายังมาแล้วนะครับบนหัว โอเคหลบ คราวนี้ผมก็เก็บอีก ออเซิร์กผมหมดเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะส่ง เบลานอมานะครับผมแล้วก็ต้องระวังเลเซอร์บนหัวด้วยเห็นป่ะคือมันยากตรงนี้เนี่ยแหละครับเราต้องคอยเอ่อเปลี่ยนตัวแล้วก็ต้องคอยดูบนหัวของศัตรูด้วยครับว่ามันถึงเวลาที่มันจะยิงหรือยังถ้าถึงเวลาที่ยิงแล้วมันจะซวยเราครับ โอเคอ่ะเข้าไปต่อครับวงใน บนหัวมันจะแตกอย่างเงี้ย ไกลแล้วเนาะเบลานอออกมา damage พุ่งเลยครับแต่ผมมองไม่เห็นเลเซอร์ ผมมองไม่เห็นเลเซอร์โอเคไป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  ตีบนหัวมันไปเรื่อยๆครับผมจังหวะนี้มาแล้วมาแล้วหนึ่งสองลบโอเค ถ้าบนหัวมันแตกแล้วอันนี้จะง่ายขึ้นครับเพราะว่าเราไม่ต้องคอยหลบเลเซอร์แล้วไงเราแค่เดินโยกหลบกระสุนอย่างอื่นแทนนะครับแล้วก็คอยดู monster ของเราด้วยว่าตายกันไปเยอะหรือยังนะฮะถ้าตายกันไปเยอะแล้วก็วิ่งไปที่เปลี่ยน monster ได้เลยสูตรเดิมครับผมและอย่าอยู่ตรงนี้นานครับอยู่ตรงนี้นาน monster เรายิ่งตายเร็วนะครับ โอเคครบสิบห้าตัวแล้วก็ออกมาต่อครับพยายามเดินไปใกล้ๆนะให้ดาบเทอราพิสมาของเราออกไปจู่โจมศัตรูได้ด้วยนะครับ โอ้โหมองไม่เห็นอีกแล้ว <laughs> เลเซอร์เลเซอร์ของเมนาลอนี่โอ้โหแรงจริงแต่ทำให้เรามองศัตรูไม่เห็นด้วยนะฮะ อีกนิดเดียวครับถ้าเกิดว่าแขนกับบริเวณตามันแตกเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ใกล้แล้วครับอีกจุดเดียว นิดเดียวนิดเดียว เดินเข้าไปใกล้ๆแตกยัง ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสู้เขา โอ้โห ถึกจริงๆเลยโอเคแตกเรียบร้อยแล้วคราวนี้เป้าหมายก็จะเปลี่ยนมาเป็นบริเวณตรงหัวใจหรือว่าตรงกลางหน้าอกเนาะคราวนี้ก็จะง่ายแหละครับเพราะว่ามันจะไม่เปิดเปิดปิดปิดเหมือนกับอีกสามจุดที่ผ่านมานะครับ monster เราจะทำ damage ได้รัวแล้วก็รุนแรงมากๆนะครับท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะช่วงแรกสติต้องดีครับเราจะชนะไม่ชนะเนี่ยอยู่ที่การหลบเลเซอร์เลยครับถ้าเกิดว่าเลเซอร์บนหัวของศัตรูเนี่ยมันยิงเราโดนบ่อยๆบอกเลยว่าเราสู้มันไม่ไหวแน่นอนนะครับอันนี้ก็ต้องหมั่นฝึกฝนนะครับฝึกหลบไปเรื่อยๆครับผมคิดว่าสักวันหนึ่งยังไงเราก็จะต้องผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนของที่ drop มาก็จะมีพวกยาเพิ่ม status สามขวดแล้วก็มีพวก Ancient Civilization ครับมีทั้ง Core แล้วก็ Pass เลยนะครับแล้วก็ของที่เอาไว้เรียกระดับ Mastermind อ้าวโชคดีรอบนี้ได้ Terra Prisma ขั้นสี่ด้วยหรือว่าขั้นสีทองด้วยคือบอสตัวเนี้ยมัน drop อาวุธระดับสีทองด้วยนะครับมันมีปืนด้วยนะครับแต่น่าเสียดายที่ปืนสีทองผมยังไม่ได้จากบอสนะครับแล้วก็ได้ดอกบัวมาสองดอกแล้วก็ได้เพชรด้วยได้ของอัปเกรดเลเวล monster ด้วยแล้วก็แบบแปลนในการ craft หัวของ Moonlord นั่นเองครับ craft ออกมาแล้วก็หน้าตาจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับมันมีแสงสว่างส่องออกมาด้วยนะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันเนาะขอให้ท่านโชคดีและผ่านมันไปให้ได้ครับ